เมื่อนี้คุณอาจจะฟังเสียงของความอบอุ่น และพลังบวกที่สะเทือนใจที่มาจากแบรนด์ดังมะตูม อัคเรศ ซึ่งได้ติดต่อกับแม่เกตุไลฟ์แทน เจนนี่ ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความสามารถในการสร้างความงาม พร้อมร่วมทำบุญกับ World Vision Thailand ผ่านแคมเปญแห่งปีของ Bioxel มะตูม อัคเรศ ปิดจ็อบดราม่าด้วยพลังบวก ติดต่อ แม่เกตุ แทน เจนนี่ เปิดไลฟ์สุดอบอุ่น พร้อมร่วมทำบุญกับ World Vision Thailand ผ่านแคมเปญแห่งปีของ Bioxel เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่โลกโซเชียลพูดถึงไม่หยุด การเปิดเผยของมะตูม อัคเรศสุขตลอดชีพ ว่าที่ด็อกเตอร์นักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ มากความสามารถเจ้าของโรงงานผลิตสกินแคร์ชื่อดังจากเครือสุภาพรและผู้ก่อตั้งแบรนด์เวชสำอางระดับพรีเมียม Bioxel Cosmeceuticals ตัดสินใจติดต่อแม่เกตุ แทน เจนนี่ เพื่อร่วมไลฟ์โปรโมทผลิตภัณฑ์ Bioxel แบบสดๆ ผ่านเพจของแม่เกตุ งานนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะความอบอุ่น และพลังบวกที่สะเทือนใจแฟนคลับทั้งไลฟ์ด้วยการเชิญมาเคารพของนายแพทย์ศิวดลเลิศพรภวิชญ์หมอเคน แพทย์ด้านความงามและหนึ่งในผู้บริหารของแบรนด์ Bioxel ทั้งคู่ได้พูดคุยกับแม่เกตุถึงชีวิตดราม่าและวิธีรับมือกับกระแสข่าวลือต่างๆที่ผ่านมาอย่างตรงไปตรงมาแต่เปี่ยมด้วยความอบอุ่นระหว่างไลฟ์มะตูมกล่าวอย่างซาบซึ้งว่า ดีใจที่ได้ร่วมงานกับคุณแม่เข้าใจว่าคุณแม่ต้องผ่านอะไรมาเยอะได้มาเห็นคุณแม่ขายของทำงานเหมือนน้องเจนนี่ผมก็ปลื้ม และเป็นกำลังใจให้ครับขอแค่คนที่จริงใจและมีพลังบวก มันคือสิ่งที่ผมอยากส่งต่อจากแบรนด์ Bioxel เวชสำอางสำหรับคนวัย 30 ความงามที่มาจากความจริงใจและพลังจากข้างใน แม่เกตุก็ได้กล่าวตอบด้วยรอยยิ้มว่า เวลามีดราม่าแม่จะพยายามอ่านคอมเมนต์จากแฟนๆที่ให้กำลังใจ สิ่งที่ผ่านไปแล้วถ้ามันไม่ดี แม่ก็จะไม่ทำอีก แม่ตั้งใจจะทำแต่สิ่งดีๆเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญไลฟ์นี้ไม่ได้มีแค่ความสนุกและกำลังใจแต่ยังถือว่าได้บุญร่วมกัน อีกด้วยเพราะเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญพิเศษ จาก Bioxel ที่จะบริจาครายได้ 2% ให้กับ World Vision Thailand เพื่อช่วยเหลือเด็กๆ และครอบครัวยากไร้ทั่วประเทศ โดยแคมเปญนี้จะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายน 2568 ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่สะท้อนจิตวิญญาณของแบรนด์ในฐานะเวชสำอางไทย ที่ไม่เพียงดูแลผิวแต่ยังดูแลหัวใจของสังคมด้วย สำหรับแบรนด์ Bioxel Cosmeceuticals เป็นเวชสำอางที่เกิดจากความร่วมมือของทีมแพทย์ และเภสัชกร ผู้เชี่ยวชาญโดยมุ่งเน้น ความปลอดภัย และผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้จริง ภายใต้แนวคิด Science DRIVEN Skin PROVEN ด้วยสารออกฤทธิ์เข้มข้นระดับคลินิกเช่นนาแกเรลิน เบอร์คูชิออล เนียซินาไมด์ และเอ็กโทอินที่ช่วยลดริ้วรอยฝ้าฟื้นฟูผิว และปลอบประโลมอย่างอ่อนโยนเหมาะสำหรับคนวัย 30 ขึ้นไปที่ต้องการดูแลผิวแบบลึกถึงระดับเซลล์